ครับตรงนี้ หลังจากที่เราเปิด ตัวปั๊มแก๊สนะฮะเราติดเครื่องเรียบร้อยนะครับเราก็จะจ่ายน้ำลงมาที่แปลงนะครับโดยที่แปลงก็จะมีวาล์วย่อยนะครับในการควบคุมนะครับ อันนี้จะเป็นท่อเมนนะฮะแล้วก็มาเข้าวาล์วแยกย่อยนะครับก็จะมีวาล์วคุมซ้ายคุมขวาเลยนะครับนี่คือแปลงฝั่งนี้นะครับแปลงฝั่งด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะวาล์วตัวนี้ นะมันจะมีซ้ายขวานะมันก็จะคุมแปลงขวาแปลงซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นแปลงล็อกหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกินห้าไร่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะคุมไว้ก็คือ เราจะปล่อยให้น้ำทีละห้าไร่นะครับวันหนึ่งเราจะสามารถให้ได้อยู่ประมาณยี่สิบล็อกนะครับ ก็คือประมาณหนึ่งร้อยไร่ต่อวันนะครับ เราจะให้อยู่ประมาณสิบชั่วโมงวันหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าน้ำตอนนี้หยดแล้วนะครับนี่คือสายน้ำหยดที่ทำงานแล้วนะครับน้ำก็จะผ่านเข้ามานะครับ ระยะตรงนี้ก็คือการหยดหนึ่งรูก็คือนะรูนี้จากถึงรูนี้นะครับก็คือสามสิบเซนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการหยดอัตราตรงนี้ก็คือหนึ่งหยดหนึ่งรูนี่นะครับก็คืออัตราที่หยดลงพื้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อหนึ่งชั่วโมง นะครับขั้นต่ำนะฮะ แต่ถ้าสายตึงขนาดนี้ขั้นต่ำคือสองลิตรนะครับ ต่อหนึ่งรูนะครับ เพราะฉะนั้นไร่หนึ่งจะมีอยู่ประมาณ หกพัน เอ่อประมาณ สามพัน เกือบเกือบ สี่พัน รูนะครับเพราะฉะนั้นมันจะหยดได้อยู่ขั้นต่ำก็คือ หกพัน ลิตร อ่าหนึ่งล็อกนะฮะก็คือห้าไร่เนี่ยได้ขั้นต่ำก็คือ หกพัน ลิตรต่อหนึ่งล็อกนะครับน้ำที่ลงไป ถ้าในน้ำมีปุ๋ยแน่นอนว่าถ้าอย่างนี้นะครับ นะครับดูตรงต้นมันเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้นะฮะ ก็คือ ใกล้ต้นมันนะครับถ้าหยดอย่างนี้ก็คือหยดใกล้ใกล้ใกล้ต้นมันเลยนะครับ นะครับนี่หยดใกล้ๆต้นมันนะครับ หยดลงไปรากของมันก็สามารถดูดปุ๋ยได้ทันทีเลยนะครับปกติเวลาเราให้ปุ๋ยเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการก็คือใช้หว่านลงไปโคนต้นแล้วรอน้ำจากฟากฟ้านะครับเพื่อที่จะมาละลายปุ๋ยนะครับแต่วันนี้ ถ้าเรามีปุ๋ยมากับระบบน้ำมันก็จะหยดลงไปพืชซึ่งมีรากอยู่แล้วก็สามารถกินอาหารได้เลยก็คือน้ำซึ่งเป็นน้ำปุ๋ยโดยตรงนะครับมันผ่านการละลายเรียบร้อย เพราะฉะนั้นวันนี้มันจะแก้ปัญหาเรื่องปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่ประเภทว่าสามปีไม่ละลายนะครับ พืช อายุสั้นหนึ่งปีนะครับแต่ว่าปุ๋ยเนี่ยสามปีละลายปรากฏว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับวันนี้มันจะสามารถละลายปุ๋ยแล้วปล่อยมาให้พืชกินได้ทันทีนะครับมันจะ ช่วยทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยที่เราซื้อมามันทำงานได้เต็มที่นะครับมันจะประหยัดปุ๋ยไปมากมากกว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับแล้วต้นมันก็จะโตได้ดีกว่า หรือพืชที่ท่านปลูกจะโตได้ดีกว่านะครับ นะครับตรงนี้ก็กำลังหยดทั่วแปลงเลยนะตอนนี้